Salmon Podcast มันสดอร่อย
สตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะ วันนี้ก็ EP ที่ 19 แล้วนะคะ
19
ก็จะเป็นของวันที่ 22 ถึง 28 กุมภาพันธ์เนาะ สัปดาห์นี้มีดาวย้ายทั้งหมด 2 ดวงเลยลุง
ถือว่าเป็นช่วงใหญ่ เพราะว่าดาวย้ายถึง2ดวง
ใช่ เรื่องวุ่นวายมันก็จะมีมากกว่า 1 เรื่องในสัปดาห์เนี้ย คือเราจะต้องแบ่งภาคตัวเองออกเป็นหลายๆภาคเพื่อรับมือกับการย้ายของดวงดาวเนาะ ก็ดาวที่ย้ายในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นดาวศุกร์เนาะ ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีกุมนะคะ แล้วก็จะมีดาวอังคารย้ายเข้าพฤษภ การย้ายของ2ดวงเนี้ยมันสัมพันธ์ถึงกันมากๆ เพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นเหมือนเจ้าของบ้านของราศีพฤษภอะย้ายเข้าราศีกุม แล้วตอนเนี้ยราหูอะค่ะ เขาเป็นเจ้าของบ้านของราศีกุมอะไปอยู่ที่พฤษภก็คือสลับบ้านกันนะคะ
อืม
ดาวแบบนี้เราเรียกว่าเกษตรสลับเรือน มันก็จะมีค่าพิเศษหลายๆอย่างให้อ่านในสัปดาห์นี้เนาะ แล้วที่ดาวอังคารย้ายอ่ะ มันย้ายเข้าไปพฤษภด้วย ทำให้ไอ้3อย่างเนี้ยมันอีลุงตุงนางสัมพันธ์ถึงกัน มันมีการแลกเปลี่ยนกัน แต่แลกเปลี่ยนเรื่องอะไรเนี่ย แต่ละราศีมันก็จะไม่เหมือนกันเนาะ ดาวศุกร์เข้าสู่ราศีกุมนะคะ คราวนี้ก็จะบอกว่าทุกคนเนี่ยจะลุ่มหลงมัวเมาได้ง่ายขึ้น คือแบบว่าถ้าชอบใครก็คือชอบสุดชอบเหมือนโดนของ
อืม
ไม่ได้โดนของนะ แต่ว่าชอบเหมือนโดนของ เฮ้ย ทำไมหัวใจเล่นแรงกับเขาจังเลย ทำไมหยุดคิดเรื่องเขาไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ส่วนดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเนี่ย ก็คือเขาอะไปเจอกับดาวอีกดวงนึง ซึ่งมันคือราหูเนาะ เขาก็บอกว่าเวลาดาวอังคารเจอกับราหูเนี่ย มีโอกาสเจอรักสามเศร้าได้ รักสามเศร้าที่ว่านี่คือมีเรามีเขาแล้วเขาอาจจะมีแฟนนะคะ
อืม
หรือว่าเรามีแฟนอยู่แล้ว แล้วก็มีคนเข้ามาเพิ่มในความสัมพันธ์ก็ได้เรียกว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงแบบมือที่3 Universal อ่ะ หลายคนมีโอกาสเจอ แล้วก็ในช่วงนี้เราอาจจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับเรื่องมือที่3 รักแบบ3คน
เพราะว่าถ้าสังเกตจาก EP ก่อนๆในเดือนกุมภาพันธ์ก็จะมีบอกตั้งแต่ต้น EP ว่าจะมีความเกี่ยวข้องกับรักสามเศร้าหรืออย่างนี้ในหลายๆราศีด้วยกันเลย
ใช่ อย่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันเริ่มมีหลายราศีที่มีโอกาสที่ความรักจะเจริญเติบโตแบบผิดที่ผิดทางเอ่ย อย่างราศีพฤษภอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นภาคที่มันเข้มข้นขึ้นกว่าเดิม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันทีละราศีเลยว่าแต่ละราศีเนี่ยจะเจออะไรบ้างนะคะ มาสู่ราศีที่ เราเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของสัปดาห์นี้
อา
สาเหตุมาจากดาวอังคารที่มันย้ายอ่ะมันย้ายไปอยู่ในตำแหน่งคนรักแล้วก็มันสัมพันธ์กับเรื่องรักสามเศร้าที่สุดแล้วในคือทุกราศีเนี่ยราศีพิจิกอ่ะตรงตัวที่สุดแต่ว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ดาวศุกร์ก่อนเนาะจากดาวศุกร์ย้ายเนาะเขาก็จะบอกว่าจะมีคู่ค้ามาเยี่ยมบ่อยขึ้นสมมติว่าเป็นคนที่ชอบทำงานอยู่ที่บ้านหรือว่ามีออฟฟิศอยู่ที่บ้านเป็นโฮมออฟฟิศใช่ป่ะลูกค้าก็จะแวะเวียนมาคุยงานมาหามีคนเข้ามาหาที่บ้านมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาอยู่ด้วยลักษณะแบบนี้ได้นะคะสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกนอกจากนั้นเนี่ยเขาพูดว่าเป็นเพศตรงข้ามก็ได้นะเป็นผู้ใหญ่เพศตรงข้ามหรือว่าเป็นเพื่อนเพศตรงข้ามลูกค้าเพศตรงข้ามเนี่ยก็จะชอบเข้ามาคุยกับเราทีนี้ไอสถานที่ที่เขาพูดว่าเป็นสถานที่เป็นบ้านเนี่ยถ้าเราอยู่ที่ทำงานหลักๆอ่ะมันก็แปลที่นั่นเป็นบ้านได้เหมือนกันใช่เพราะฉะนั้นก็จะมีลูกค้าแวะเวียนมาที่ทำงานบ่อยมีโอกาสที่จะได้ไปขายงานนะคะแล้วก็สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่พอดาวอังคารย้ายไปอยู่ในตำแหน่งคู่ครองคู่สัญญาอย่างนี้ใช่ไหมก็มีโอกาสที่เราก็จะไปขายงานเราไปแย่งงานคนอื่นขายกับคนอื่นมาแล้วแล้วเรามาทีหลังแล้วเราก็แบบ
บ้านหลังที่ 2 ไปขายอีก
ใช่แล้วก็เราอาจจะได้ด้วยซ้ำอะไรอย่างนี้นะคะก็เป็นช่วงที่แย่งชิงช่วงชิงได้ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็มันก็มีความหมายในแง่ของคนรักด้วยเนาะว่าต้องระวังว่าตัวเราก็มีคนมาชอบตัวคนรักก็มีคนมาชอบได้หรือ
เรียกได้ว่าเนื้อหอมทั้งคู่
เนื้อหอมใช่แล้วก็ตัวคนพิจิกถ้าโสดก็ระวังว่าไปตกหลุมรักใครแล้วแบบว่าหัวใจเต้นแรงเหมือนเจอเนื้อคู่แบบคนนี้ใช่เลยแบบเจอหน้าปั๊บชอบเลยแต่ว่าเป็นความรักแบบร้อนๆสามเศร้าหรือว่าเป็นเขาคุยหลายคนอย่างเงี้ยเป็นลักษณะแบบนั้นได้แต่บอกเลยว่าดาวดวงเนี้ยเวลามันมาเจอกันน่ะ ต่อให้เราหนักแน่นขนาดไหนเราจะใจแตกได้ง่ายอ่ะ
เป็นคนหนักแน่นแค่ไหนก็
ก็ระวังเลย
อาจจะแพ้ภัยตัวเองได้
ใช่คือเคยมีไหมเราหิวมากเลยแต่เราจะลดความอ้วนแล้วเราก็ตัดสินใจกินน่ะในมื้อนั้นน่ะมันจะเป็นความรู้สึกแบบนั้นเพราะฉะนั้นต้องใช้ความอดทนอดกลั้นตบะอะไรแบบว่าเอาออกมาให้หมดในช่วงนี้นะคะแต่อย่างที่บอกไปว่ามันแปลเป็นความรักก็ได้หรือว่าเราจะไปแปลว่าเราไปขายงานแล้วก็แย่งงานของที่อื่นมาแบบอย่างนี้ก็ได้นะก็คือเป็นจังหวะช่วงชิงของเราได้เช่นกันนะคะก็ดูแบบว่า
อืม
dark เนาะสัปดาห์นี้แอบ dark นิดนึงนะคะเรามาเข้าเรื่องงานเนาะ
อืม
เรื่องงานเนี่ยก็จะมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามาให้รับผิดชอบนะคะเป็นโปรเจกต์ที่เน้นแบบเป็นแพ็กเกจสวยงามเป็นของหรูทำไมของหรูหรามาเยอะจังเลยเขาบอกว่าเป็นอะไรสวยๆงามๆอ่ะแต่ว่าถ้ามันไม่ได้อยู่ในหมวดสวยงามมันจะต้องสวยงามอ่ะลุง
อืม
ช่วงนี้อ่ะดาวการงานของราศีพิจิกอ่ะมันอยู่กับไอ้ดาวที่แปลว่าสวยงาม เพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรเขาก็จะเน้นแพ็กเกจดาวเนี้ยเวลามันเจอกันแล้วอยู่ในองศาที่พอเหมาะพอควรน่ะ
อืม
มันสามารถบอกได้ด้วยนะว่าคนนี้มีใบหน้าแบบนางงาม
อา
คือ อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นของที่สวยมันคือเป็นการสวยของยุคสมัยนั้นที่ยุคสมัยนั้นชอบแบบเนี้ยแล้วมันก็สวยแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าทำงานอยากสมัครงานอยากได้งานนะคะต้องมาแนวหรูหรา ต่อมาค่ะเรื่องการเงินนะคะการเงินจะดีขึ้นกว่าเดิมค่ะแต่ว่าก็จะถูกนำไปลงทุนในโปรเจกต์หรือว่างานอะไรสักอย่างที่มันเป็นกับเพื่อนร่วมกับญาติหรือว่าเป็น side project ของชีวิตอ่ะพอเราไปลงทุนมันก็ยังไม่ได้เงินกลับมาเงินก็ไปอยู่ตรงนั้นแต่ว่ามันไม่ได้ขาดทุนอะไรเรามองว่ามันก็อยู่อย่างนั้นอ่ะมันไม่มีการเอาไปต่อยอดได้มากกว่านั้นด้วยจังหวะเวลาอะไรก็ตามนะคะมันจะโตแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปช้าๆหน่อยนึงต่อมาค่ะเรื่องความรักเนาะก็เหมือนกับหลายราศีเลยลุงก็คือ
รักสามเศร้านั่นเอง
ใช่ก็อย่างที่บอกไปนะคะดาวประจำตัวไปเจอกับดาวที่มันแปลว่าอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยมีโอกาสเจอรักสามเศร้าได้จริงๆตำแหน่งเนี้ยมันเป็นตำแหน่งพิเศษนะที่แปลว่าได้ยศได้ตำแหน่งหรือว่าแฟนได้เลื่อนขั้นอะไรอย่างเงี้ยสมมติเรามีแฟนแล้วแฟนทำงานประจำแฟนก็อาจจะได้ตำแหน่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมมันเป็นเกณฑ์พิเศษสำหรับคนที่อยู่ในราศีพิจิกแต่ว่าเราก็อ่านอย่างเดียวไม่ได้เนาะเราต้องอ่านอีกมิตินึงด้วยว่าพอเป็นความรักอะถ้าเป็นผู้ชายอะเราไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงกับการได้แฟนเพิ่มเนาะแต่ถ้าผู้หญิงแฟนเรามีแฟนเพิ่มอะ เราไม่แฮปปี้อยู่แล้วนึกออกไหม จบไปแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้แล้วก็12ราศีค่ะ
EP หน้าเนาะเป็น EP ที่20แล้วจะเป็นเรื่องของดาวอะไรก็ติดตาม
ใช่ กันได้ในสัปดาห์หน้าค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะแม่หมอพิมฟ้าและน้องรุ่งก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวทุกช่องทางของ Salmon Podcast นะคะวันนี้แม่หมอกับน้องรุ่งไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ